สวัสดีครับ ผมเต้มนัสชัย Channel ครับผม วันนี้นะครับ ผมจะมา ทดสอบครับ ทดสอบ แหลมตอง8ครับของ P.audio นะครับผม ตัวนี้ผมได้มือสองมานะครับ เป็นมือสองได้มา4ตัวครับ ตัวละ350 บาทครับ เป็นของมือสองครับ สั่งจากพี่สำราญซาวครับผม เดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวสเปคผมก็ไม่ได้ศึกษามาครับ สเปคตัวนี้ ก็เป็น P ตอง8ธรรมดาแล้วครับผม จาก P ตอง8ครับ เป็น300ถึง500 วัตต์ครับผม ครับ เป็นโมเดล PST 88ครับผม เป็นรุ่นนี้ครับผม นะครับ นี่ครับ ก็ได้มา4ตัวครับ สภาพก็ มือสองครับ สภาพเป็นมือสองครับ วันนี้ผมจะมาลองกับตู้นี้เหมือนเดิมนะครับ ตู้ อเมซอน ของช่างน๊อตเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าตัวเดิมผมใส่เป็นนาโนวาอยู่ครับ อยากลองเป็น แหลมตอง8ของ P.audio ดูนะครับผม นี่ครับ ผมมีอีกอย่างหนึ่งมานำเสนอครับผม ซึ่ง ตู้ อเมซอน นะครับ เขาต้องใส่ network นะครับ แล้วก็มีรู speakon แค่2รูนะครับ แล้วตอนเนี้ยผมอยากเล่น เป็น3ทางครับ ผมก็เลย ต่ออย่างนี้เลยครับเผื่อเป็นแนวทางครับผม เผื่อเป็นแนวทางกับพี่ๆน้าๆเพื่อนๆหลายๆหลายๆท่านนะครับเนี่ยครับ ผมก็เขียนไว้เลยครับมัน speakon มันจะมี บวก1ลบ1ลบ2บวก2ครับนี่ครับผมก็กำหนดไว้เลยครับนี่ครับผมเขียนไว้นี่ครับ1บวก1ลบเป็นกลางครับผม2บวก2ลบเป็นแหลมครับ ก็ต่อตามนี้เลยครับ เผื่อเป็นแนวทางครับ ผิดถูกก็ว่ากันนะครับผม <laughs> พอเป็นแนวทางครับ ยังไม่มีตังค์ซื้อ network ครับผมก็เลย ทำแบบนี้ครับเผื่อ พี่ๆนะสนใจครับ เอาไปทำตามดูได้นะครับ แต่ก็จะเปลืองสายไฟนิดนึงครับ <laughs> แต่ก็ถือว่าไม่เยอะ โอเคครับ เดี๋ยวผมมาลอง ใส่ตอง8 P.audio กันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวใส่เสร็จเดี๋ยวมารอฟังเสียงครับว่าจะเป็นยังไง คลิปเก่าคลิปเดิมก็มีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวไปฟังครับ เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์จุด3จุดฝั่งซ้ายมือมันจะเด้งขึ้นมานะครับว่า ทดสอบตู้ อเมซอน นะครับ กดเข้าไปดูด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ให้กับทีมงานมนัสชัย Channel ครับ เพื่อที่จะมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับผม หรือใครอยากรู้อะไรอยากทราบอะไรเกี่ยวกับ ตู้ช่างน๊อตอเมซอนนะครับ ก็ ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับผมตอนนี้เหมือนว่า ช่างน๊อตแกจะรับออเดอร์แล้วนะครับแต่รอนานนิดนึงครับลูกค้าเยอะ ต่อไปครับเดี๋ยวมาใส่ดอกกันโอเคครับ ไป
รับมือไม่สุดเหงา ฮักเฮาบอกคือเก่าแล้ว ไอ้ควงเข้ามายืนในข้างในรูปหวานแหววก็คอยเปิดใจอยากก็เหลือเดียวเพื่อนหน้านัดมา หาแต้มบอกลา กัน ลูกกันเจ้ายาน้ำกันในรอบนี้ค่ะพี่น้อง สู่ลมหนาวซอยกันนะผู้สาวเด้อ อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามวิวงามงามเมื่อนี้เปื้อนน้ำตา แสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเววาสาวคงเจียมมือนี้คนรักลา ยืนเทิงผาเบิดแหงลาลอย มีไม่จอยบ่สมรอของทาคำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยแต่ว่าสิหากับภาพแต่สิบ่ลบหอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็น ทาง ยืนคอยท่ามองวิวหิมผาแสงขึ้นงำเล่นเห็นแนวว่าเจ้ามันราคู่ใจ นัดเอาไว้มีไม่ของแขนเอิ้นว่าแฟนวันกันเลิงลาคนมาหาน้ำตาย้อยหลังพี่น้องงักของประสงค์ยอม
แต่คนเก่าที่ทำไม่จบไม่จำช้ำใจพลันคอยทุกคืนวันเวียนเปลี่ยนพันให้บ้านคอยนอนยังละเมอ เธออยู่หนใด ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสาวสวยจากโค้งกระชายนะคะ จ้า อ่าฮะ เฮ้เฮ้ ขอบคุณค่ะ วอนลมจ้าพัดพาคู่รักของข้าคือ จำทนฝืนนอนสะอื้นหนาวสวงใน ลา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 อยู่แห่งไหนหรือลืมคู่ใจคนเก่าก่อน ลมยังครางครวญละพาใจปวนปันหนาวหนาวหนาวคราวกันนั้นฉันเคียงนอน อกพี่ป้องกันลมมาเคยสุขเคยสมแสนอาวรณ์ใจร้อนร้อนนอนกันมอนเพียงเดียวได้ ช่องเอ็นดูใจ ใครเฝ้าหลงคอยเฮ้ฮัทจ้า เชิญ วอนลมจ้าพัดพาความรักของข้าคือจำทนฝืนนอนสะอื้นหนาวสวงใน ลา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 อยู่แห่งไหนหรือเมื่อคู่ใจคนเก่าก่อนลมยังครางครวญพาใจปวนปั่นร้อนร้อนร้อนคราวนั้นและฉันเคียงนอนอกพี่ป้องกันลมเคยสุขเคยสมแสนอาวรณ์ใจร้อนร้อนนอนกันมอนเพียงเดียวได้จงเอ็นดูใจ ใครเฝ้าหลงคอย สามสาว Power Puff Girl เอลดีแล้วเกิน
FC ไป
ของดีโคกกระชาย
ผ่านกันไปในจังหวัดแซมบ้าสนุกสนานกับเรากีแก้วโคราชในจังหวัดชัชชากันต่อพี่น้องครับตอนนี้ โยกไว้ใส่ไว้ใครสวยใครโสดเสียงมาเสียงมาอีกครั้งอีกรอบนะ
สำหรับผลงานเพลงที่ขอมาเดี๋ยวสักครู่ได้แน่นอนนะคะ โนนสูงยังไหวโยกไว้เลยเด้อ
ไปโดนเขาลอกอีกแล้ว น้องแก้วไม่เจ็บ ก่อนเคยช้ำใจ ได้เพชร ต้องมาโศกา น้ำตาเล็ดด้วยพวกเขตก็ยัง ไปโดนเขาลอกอีกสาม น้องไม่จำไหวมั้ง อยากไปลงเพลินกับเงินทาง พี่เองรักจริงกับชิงช้า ต้องมาดังช้ำใจ ติว่าพี่จนนะเจ้าจนนี้แล้วเศรษฐีเป็นไงเขาหลอกเขาชมจนสมหรือไทยเขาหลอกเขาลวงน้อยไม่พวงมาลายเจอเงิน ใจ กลับมาเถอะคนดี มารักพี่ต่อ พี่ยอมรับเองเขาเห็นรอลูกคนนัวปีถ้าไม่มีพ่อก็พี่จะขอรักเอง อาโขงกระชายขอเสียงกันหน่อยเร็ว สนใจหมูครับติดต่อ น้องแมวน้องเหมียวก็ได้นะฮะ ราคาเป็นกันเองนะครับผม ไอ้ยาวไปไอ้ยาวไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ที่ว่าพี่จนนะเจ้าจนนี้แล้วเศรษฐีเป็นไงเขาลอกเขาชมจนสมหรือไทยเขาลอกเขาลวงน้อยไม่พวงมาลายเจอ